ครับ สวัสดีตอนแรกครับ คนพามาเบิงผึ่งครับ นำไปพูนเลย ว่าเห็นผึ่งใหญ่ไว้ครับ หัวห้างใหญ่ขนาดใดครับเดี๋ยวตามเข้าไปเบิ่งครับนู่นเขานำไปพุ่นแล้วครับ อยู่ในป่าใหญ่นี่ครับ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งครับ ห้างน้อยห้างใหญ่ขนาดใด อยู่ทู่ครับ นี่ครับผมเจอครับห้างผึ่งครับ ห้าง ใหญ่อยู่ครับ ครับดำครับ ห้างหนักส่งแก่ครับห้างนี้ครับ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งคนน้ำหวานครับ เบิ่ง น้ำหวานน่าจะมีอยู่ครับขาวๆครับ ห้างแก่แน่นอนครับ งานพันปักครับเช็คครบครับแล้วขึ้นไปเบิ่งครับเบิ่งครับ เราไปเจอกันอยู่ด้านบนครับ สักครู่ครับ ครับพี่น้องครับถึงมาแล้วครับ เบิ่งครับหัวน้ำ ปิดตาครับ ห้างแก่ครับห้างครับ น้ำปิดตาครับ หวานล่ำข้อนครับ จะตัดไปเบื้องล่างครับ ขอตัดก่อนครับ ไปครับลงมาแล้วครับผ่านปัก คือออกไปแล้วครับ ครับแม่เต็มอยู่เดี๋ยวไปสั่งห้างหมองไม้ครับ นะครับ จะไปอัปเดตของ อย่างแจ้งครับ ครับผมลงมาครับ น้ำอยู่ประมาณ2 ถึง 3 โลได้ครับ นี่มานะครับพุกครับตอนแรกครับ นี่ครับคนพามาครับ
เดินหา
อย่าเพิ่งเดินหาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับบ้านบ้านใด กดติดตามด้วยครับ นี่ครับ เหนียวครับเหนียวใส หวาน นี่ครับข้างๆ นี่ตัดออกมาครับให้เพิ่น
โอ้เสียดายเนาะล่างล่างก่อน
ได้ครับข้างๆครับ
ถ้าไปล่างแล้วเอามันไปครัวเนาะ
หนักๆครับไปครับมื้อนี้
ครัวลาบ
อื่นหานิ่มต่อครับ ไปครับ สวัสดีครับ